เจ้าของมือเดียวลูกค้าสนใจติดต่อได้นะครับรถไม่เคยทำสีวิ่งน้อยด้วยนะครับสีเดิมทุกชิ้นการันตีนะครับสีเดิมทุกชิ้นการันตีความเงานะครับนี่เป็นสีเทานะครับเหมือนนกพิราบนะครับตัวนี้เวลาใช้นะครับจะไม่เก่าไม่แก่นะครับหมายถึงว่าใช้นานไปก็ไม่ถือว่าเก่านะครับก็มีรอยขูด นะครับอยู่ตรงกันชนหน้านิดนึงนะครับยางดีสี่เส้นนะครับเดี๋ยวล้อแม็กเราจะไปทำสีให้ใหม่ครับลูกค้านะครับ อ่าตอนนี้มาครึ่งเข้ามาใหม่นะครับดู ยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้ล้างเลยลูกค้ามีรอยนะครับมีรอยเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับลูกค้า อ่าเราให้เห็นเห็นนะครับว่าเข้ามาใหม่แล้วมีลักษณะเป็นยังไงนะครับลูกค้า ตอนนี้ isuzu d-max สี่ประตูรถคันนี้ปี สองพันสิบ หรือปี ห้าสาม นะครับซุปเปอร์ แพลตินัมนะครับตัวนี้ isuzu เดิมโรงงานนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับในการซื้อรถมือสองนะครับ ไม่ว่าจะแคปกระบะนะครับคันนี้ก็ถือว่าบรรทุกของได้อีกตั้งเยอะแยะนะครับนะใครซื้อรถนะครับเห็นไหมครับนั่นก็คือกระบะแคปก็จะใส่ได้ส่วนสี่ประตูก็จะใส่มอไซค์ไม่ได้แต่ก็มีคนซ้อนท้ายได้นะครับคันนี้หน้าตาเดิมท้ายเดิมสีเดิมทุกชิ้นนะครับการันตีได้แล้วก็นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งกระจกก็เดิมโรงงานนะครับวิ่งน้อยนะครับ สองแสน กว่าโล สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับก็ถือว่าน้อยนะครับในการใช้งาน นี่ก็คือเข้ามาใหม่นะครับลูกค้ายังไม่มีการล้างนะครับนำมาดูภายในการเป็นยังไงนะครับ บอกได้เลยคันนี้ใครซื้อไปถือว่าคุ้มเลย รีบๆเลยนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ลูกค้าตะคงตะเข็บผมแกะให้ดูเลยชัดๆเลยนะครับนี่ไง จะแกะให้ดูนะครับ มีคอมเมนต์บอกว่าบางคนนะครับบอกว่าใครจะแกะให้ดูก็ผมนี่แหละครับแกะให้ดูเลยนะครับว่า มีรอยชนมาหรือเปล่าถ้าใครจะซื้อรถมือสองนะครับถ้าใครจะซื้อรถมือสองแล้วไม่ดูตะเข็บด้านข้างเนี้ยก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับให้ให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับลูกค้าภายในสะอาดมากนะครับ ส่วนเบาะนะครับก็ถือว่าสะอาดพื้นก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับนี่ก็คือรถใช้ทนุถนอมนะครับลูกค้าก็จะมีรอยสกปรกบ้างธรรมดานะครับ แต่ก็ว่าไม่ไม่มากเลยคันนี้สำหรับผมนะครับในกล้องในโทรศัพท์นะครับในมือถือตัวนี้ก็ดูภาพให้ชัดเจนรอยเล็กๆน้อยๆจะมันก็จะขึ้นเด่นชัดนะครับ แต่ดูด้วยตาเปล่านี่แทบจะ ไม่เห็นเลยนะครับลูกค้า เนี่ยตะเข็บด้านฝั่งคนขับเอ้ฝั่งคนขับด้านแคปสี่ประตูนะครับลูกค้าดู นะครับ ก็ไม่มีรอย ชนมาแน่นอนการันตีได้นะครับผมรถคันนี้สีเดิมได้เดิมจริงๆนะครับลูกค้าได้เดิมจริงๆ สวยนะครับถ้าใครได้ไปคันนี้นะครับเอาไว้ใช้เลย นะครับแนะนำนะครับเอาไว้ใช้เลย ผมว่าคุ้มนะครับกับการที่ลูกค้าจะซื้อรถสี่ประตูทั้งคันนะครับราคาซึ่งไม่แรงราคาเงินสดผมลดได้นะครับเงินผ่อนนะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าดาว ฟรีดาวลูกค้าดาวไอ้ไม่ต้องดาวได้เลยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวลูกค้า จัดไฟแนนซ์นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทด้วยนะครับลูกค้าถ้ามีประวัติการผ่อนถ้าไม่มีนะครับลูกค้าดาว สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่ลูกค้านะครับถ้าดาว ห้าหมื่น ไม่ต้องค้ำนะครับถ้าดาวน้อย สองสามหมื่น ก็ได้ไม่ได้ครับแล้วแต่อาชีพลูกค้าด้วยนะครับแล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับอันนี้โทรปรึกษาผมก่อนได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ดูครับตะเข็บนี้เม็ดอาร์คเอิร์กอยู่ครบหมดเลยสวยคันนี้ผมบอกว่าเลยว่าสวยใครได้ไปได้การันตีได้เลยโอ้โหคุ้มครับคุ้มราคานี้ นะครับ ตัวนี้เป็นปีสองพันสิบปีห้าสามมีจอด้วยมีมีกล้องให้ด้วยนะครับแต่มันหล่นพื้นนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็จะมีทำอยู่ที่มีที่ทำอยู่ที่ติดฟิล์มนะครับซึ่งใช้มานานมา ใช้งานมานานมากนะครับเราก็ต้องติดฟิล์มให้ใหม่เดี๋ยวผมล้างอัดฉีดนะครับ รอดูพื้นภายในนะครับ เราจะ เอาเบาะออกมาดูดฝุ่นนะครับคันนี้ไม่สกปรกมากนะครับลูกค้าช่วงล่างดีขี่ดีนะครับ ถือว่าใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับช่วงล่างดีด้วยนะครับ ตัว isuzu ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับคอมมอนเรลตัว hilander ตัวยกสูงนะครับเรามาดูกันนะครับ อ่าสุภชัยมาเปิดฝากระโปรงให้หน่อย เรามาดูกันในห้องเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ ก็ สุภชัยได้ ได้รถคันใหม่นะครับอันนี้รถรถรถเข้ามาใหม่นะครับ เออ มอไซค์นี้อย่างสวยนะครับถือไว้ใช้นะครับ มามาเปิดฝากระโปรงให้หน่อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้แล้วกันนะครับก็มีรอยอยู่นิดนึงนะครับผมไม่อยากทำสีนะครับลูกค้า นี่มีนิดเดียวถ้าทำมันทำเยอะนะครับจะไม่สวยนะครับ อันนี้ให้เดิมทุกชิ้นไว้ก่อนนะครับเอา ดูนะครับนี่ รถที่ยังไม่ได้ล้างเข้ามามันเป็นลักษณะยังไงนะครับน็อตน็อตไม่ขยับนะครับลูกค้า น็อตแก้มประตูแก้มซ้ายขวาน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับฝุ่นนี้เกาะหน่อยนะครับนิดนึงสุภชัยสตาร์ทเครื่อง น้ำมันเครื่องไม่มีซึมมีเยิ้มเลยคันนี้นะครับก็มีเล็กน้อยแต่ไม่ไม่ถือว่ามากนะครับลูกค้าไม่มีแทบจะไม่มีเลยเดี๋ยวผมล้างสะอาดสะอาดให้กับลูกค้าได้ดูนะครับส่วนหม้อน้ำนี้เราเปลี่ยนมาใหม่นะครับนะถ้าตามรอบเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนมาใหม่ เครื่องยนต์ดังเงียบนะครับเงียบสนิทเลยถือว่าใช้ได้ไม่มีเคกไม่ไอ นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นถ้าเป็นฝาครอบสีขาวแล้วนะครับลูกค้าจะไม่มีจะไม่มีไอนะครับถ้าเป็นสีทองยังมีอยู่นะครับลูกค้าไม่ใช่เครื่องหลวมนะครับตัวนี้มันไม่ใช่เครื่องหลวมมันเป็นของ isuzu ตั้งแต่ปีเริ่มต้นของ ไอเทค นะครับตัวปี สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด แล้วมาห้าสองถึงฝาครอบสีขาวเนี้ย นะครับหรือประมาณปี สองพันเก้า นะครับขึ้นไปจะไม่มีไอควันไอขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้า เอ่อยังไม่รู้นะครับก็ดูหลายๆคลิปให้ที่เขาสอนกันนะครับ เรามาดูแผ่นเพจนะครับเม็ดอาร์คอยู่โรงงานอยู่เลยนะครับ โรงงานแก้มขวานะครับน็อตไม่ขยับเลย นะครับน็อตไม่ขยับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับ กันร้อนเดิมโรงงานมีที่ไหนขนาดนี้เลยอ้าว ลูกค้าใครไม่ได้รถคันนี้ก็ถือว่าพลาดนะครับที่ใครที่อยากได้รถมือสองไปใช้งานผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สุดๆไปเลยชอบมากนะครับลูกค้าขี่ดีด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้าผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีๆไปนะครับไว้ใช้งานถ้าใครหาสี่ประตูอยู่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่แพงนะครับไม่แพงสำหรับซื้อสดลดได้นะครับ ซื้อสดก็ลดได้ไม่มีปัญหานะครับโอนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน่อยนิดนึงนะครับ ซื้อสดลดได้นะครับไม่ยุ่งไม่ยากนะครับโอนให้ได้นะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็ได้ฟรีดาวน์ได้หมดนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ก็ได้ใคร ที่อยากได้รถยนต์มือสองไม่ใช้งานกับทางร้านเรานะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้บัตรประชาชนใบเดียวลูกค้าไม่เครดิตออกรถได้เลยนะครับ สบายกับทางร้านนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนภาคใต้ภาคเหนืออีสานออกตกนะครับผมจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับไม่ต้องกลัว ลูกค้าอยากมาดูรถมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เรามีรถให้ท่านนะครับตอนนี้เข้ามาใหม่อยู่ก็เยอะอยู่นะครับลูกค้า ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่หรือว่า อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานแล้วก็มาอุดหนุนกับทางร้านเราก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆสวยๆเข้ามานะครับเหมือนเช่นคันนี้นะครับผมก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมตลอดนะครับ รถตู้คันนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ เออไม่ใช่คันเก่านะครับลูกขอโทษที นะครับด้านหลังนะครับมีรอยอยู่นิดนึงครับมีรอยนิดนึง นี่ไม่อยากทำนะครับ ถ้าใครอยากได้รถมือสองติดต่อผมได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้าผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ